นะคะก็ในวันนี้เองนะคะเราเราเริ่มกันนะคะก็จริงๆแล้ว สิบสาม กันเทศแต่ก็จะมีการแรกที่ได้รับฟังกันไปแล้วนั่นคือพระคาถาพันนะคะแล้วก็จะมีการทั้งหมด สิบสาม การต่อเนื่องไปแล้วก็จะมีบทสรุปสุดท้ายนะคะเป็นบทปิดท้ายด้วยนะคะถ้าใครไม่ได้ติดภารกิจใดนะคะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องเราญาติของเรานะคะมาช่วงใดก็ได้มาวันนี้เราจะอยู่กันจนถึงเย็นเลยค่ะนะคะมาร่วมฟังเทศกันนะคะเป็นแต่ละการเทศก็จะมีอานิสงส์แตกต่างกันออกไปทุกท่านถ้าได้ฟังครบทั้ง
ครับ
สิบสาม กันนะคะต้องบอกว่าโอ้โหอานิสงส์สูงสุดมากๆคุณโก้แล้วก็ปัจจัยเราอ่ะตามกำลังเราได้เลยนะคะจะติดทุกกันยิ่งดีใหญ่เลยนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็มาอยู่ตรงจุดนี้เราก็คือพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่เราจะมาร่วมด้วยช่วยกันในสืบสานต่อพระพุทธศาสนาของเรานะคะให้ยืนยาวต่อไปเลยค่ะ
ครับ ครับและเมื่อสักครู่นะครับนางฟ้าของเราทีมงานบุญของเรานี่เปลี่ยนเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วง กันที่หนึ่งและกันที่สองนะครับซึ่งก็จะมีการจุดเทียนประจำกันต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยว กล่าวคร่าวๆนะครับก่อนที่จะเริ่มในการที่หนึ่งและการที่สองกันที่หนึ่งและการที่สองเนี่ยจะขึ้นพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือการทศพรนะครับแล้วก็การหิมพานต์นะครับ จะเตรียมสถานที่กันอีกสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างนี้เล่าประวัติกันนิดนึงได้ไหมครับสั้นๆสำหรับการที่หนึ่งนะครับคือการทศพรเนี่ยนะครับสิบเก้าพระคาถา ก็เป็นพระคาถาที่ผู้บูชาเนี่ย จะได้รับทรัพย์สมบัติดังปรารถนานะครับส่วนอันนี้ดีมากเลยบอกว่าจะได้เนื้อคู่ตามประสงค์คิดว่าหลายๆท่านคงได้เนื้อคู่กันแล้ว ใช่ไหมครับเป็นคู่บุญกันมา
ค่ะ ค่ะ
จะมีบุตรที่มีรูปงามว่านอนสอนง่ายกริยาเรียบร้อยแล้วก็มีเพลงสาธุการนะครับเป็นเพลงประจำกัน
ค่ะส่วนการที่สองนั่นคือการหิมพานต์นะคะจะมีหนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถาด้วยกันค่ะพระคาถาผู้บูชาค่ะจะได้สิ่งที่ปรารถนาเมื่อตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์นะคะและเมื่อจุติจากสวรรค์ลงมาก็จะเกิดในตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์เพลงประจำกันนี้คือเพลงดวงพระธาตุเป็นเพลงประจำกันหิมพานต์นั่นเองค่ะ
ช่วงนี้กราบนมัสการพระเทพวัชรยานกวีท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ ตอนนี้ญาติโยมเข้าไปกราบพระคุณเจ้านะครับเดี๋ยวจะนิมนต์พระคุณเจ้าได้ช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาและก็ความสำคัญของการจัดงานเทศมหาชาติเป็นประจำทุกๆปีนะครับให้พวกเราได้รับทราบกันครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งสำหรับการทศพรและการหิมพานต์นี้นะคะก็ จะเป็นการเทศโดยพระเทพวชิรวาทีจากวัดพระวงศาวาสวรวิหารและพระมหาจารุวรรณจรณธรรมโมจากวัดไผ่เขียวนะคะสองท่านจะมาเทศกันนะคะต้องบอกว่าในการฟังเทศมหาชาติในแต่ละปีก็จะสนุกสนานแล้วก็ได้ธรรมะ แล้วก็เข้าใจ แล้วจะทำให้หลายๆคนที่มีโอกาสได้ฟังตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยเดินทางมาฟังกันทุกปีเพื่อรอวันที่ห้าธันวาคมในสถานที่แห่งนี้ที่ห้องพระแก้วแห่งนี้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสพาลูกหลานมาฟังด้วยก็เป็นการดีครับ
ใช่นะคะเอ๊ะเราจะมีการไลฟ์สดด้วยนะคะก็สามารถ
นี่เราตั้งกล้องไว้แล้วครับ
นะคะมีการตั้งกล้องนะคะ มีเอ่อเราจะมีเพจของวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกแล้วก็ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกด้วยค่ะแล้วก็จะมี channel ของสุรัตดา ชาแนลนะคะก็จะมีการบันทึกเทปไว้แล้วก็ไปตัดต่อสามารถจะไปติดตามได้ใน YouTube เพื่อจะชมภาพบรรยากาศต่างๆที่เรามี เทศมหาชาติในวันที่ห้าธันวาคมนะคะสุรัตดา ชาแนลนะคะค่ะไปติดตามได้ค่ะ
ระหว่างนี้ถ้าหากว่าทุกๆท่านได้พักกันแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับขอเชิญกลับเข้านั่งประจำที่นะครับจะได้เริ่มดำเนินกระบวนการต่อในการที่สองและการที่สามนะครับเออขอไปการที่หนึ่งและการที่สอง
ค่ะ ค่ะ การที่หนึ่งและที่สองค่ะ
อ่า
นะคะก็และอีกส่วนหนึ่งนะคะต้องบอกพอมาถึงสถานที่แห่งนี้จุดแรกที่เราเห็นก่อนที่จะเข้าห้องพระแก้วเราจะเห็นว่าด้านนอกรอบๆธรรมสถานนะคะก็จะมีโรงทานต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกๆท่านเลยนะวันนี้เรานอกจากจะอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะคะได้บุญกันล้นแล้วท้องเราก็อิ่มไปด้วยนะนะคะเราเรารับประทานอาหารไปเรารู้สึกอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเลยเพราะว่าเตรียมรอวันนี้ที่จะนำอาหารอร่อยๆดีๆมาฝากพวกเราผู้ใจบุญทุกๆท่านเลยค่ะ